สวัสดีครับพบกับรายการพันไอ Game เมอร์ทีวีนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาโอยูแชร์แบบ ผมก็จะมาเล่น Game Happy Land ชีวิตในสวนไงนะฮะ
ทำไมคุณไม่แชร์
ส่งคำขอเลยเออโอเค โอเคนะฮะ
คำขอ
นี่คือสวนของผมนะฮะใน Happy Land ในเฟซนั่นเองนะ
อยากเห็นน่ะอืม
สวยงามนะฮะ
แบ่งปันรางวัลให้ผม
ผมก็ไม่ได้ทำเองทั้งหมดนะฮะผมก็ให้พี่ช่วยทำให้นะฮะ พี่ผมเซียนเฟสฮะ อันนี้ก็มีกระต่ายด้วยนะฮะสวยงามมากนะเดี๋ยวเก็บแอปเปิลกัน เออมีเสียงด้วยเออลืม
สวัสดีครับคุณอยู่กับ
ฮะ อยู่กับคุณไอซ์นั่นเองนะฮะ
กับคนไม่รู้จักเจ้าเดิม
<laughs> ก็เก็บเก็บอันนี้ไปนะฮะ เก็บต้นไม้ไปนะฮะง่ายๆนะฮะคือสวนก็เจริญรุ่งเรืองอย่างนี้มาตั้งแต่แรกนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะ นี่อะไรอะ ศูนย์กลางภารกิจไม่เอาอะ เคไอพวกนี้ไม่มีอะไรกินเลยเพราะฉะนั้นเราจะเก็บ เก็บให้ กระบือก่อนนะเราจะไม่เรียกว่าควายนะ เราจะเรียกว่ากระบือนะ
เรียกว่าโค
<laughs>
เย้ได้ควายมาแล้ว ดีใจ
เราจะเรียกว่ากระบือนะ <laughs> มันจะเป็น เราจะไม่เรียกคำไม่สุภาพนะ แล้วมันเกี่ยวเหรอเนี่ยโอ้แล้วอันนี้มันกินอะไรเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวนี่อะไรโอ้กังหันลม
ไถดินก่อน
เดี๋ยว มีอะไรอีกว่า เดี๋ยว อุ้ยขอโทษฮะ เอาเป็นแอปเปิลบ้างดีกว่าฮะ น้ำแอปเปิลนะฮะ เอออันนี้ถูกแล้วอันนี้กล้วยก็ไม่น่าจะดีนะ อ่ะอันนี้แล้วกันเอาเราแปะ
อันนี้อะไร
เอาแล้วยังไงอ่ะ เอาต้องใช้แป้งด้วย หรอ หรือเปล่า งั้นก็กล้วยไปอยู่เงี้ย กล้วยก็ใช้ได้ละ อันนี้อะไรเนี่ย แป้งไม่มีฮะ เออเดี๋ยวนะ นี่อะไรเครื่องทำไส้กรอก อันเดียวนั่นนะโอ้โห
มีเครื่องทำไส้กรอกด้วยเหรอเนี่ย
อ่าฮะ
เทพนะฮะ ครบยังเนี่ยเออพอดีเลย
โอเคมีหมีแพนด้าด้วยนะฮะ
ผิดผิดผิด
มาทำไมก็ไม่รู้นะหมีแพนด้าโอ้นี่ไงได้แป้งพอดี ทำเลย เดี๋ยวเราจะปรับแป้งตรงนี้เป็นแป้งอันนี้ถูกแล้วแป้งข้าวสาลีนี่ เสร็จเร็วๆดิเสร็จเร็วๆดิเออ เสร็จดิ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  นี่อะไรปิดไป เสร็จเร็วเสร็จเร็ว เฟซบุ๊กมันชื่อพัดไปสั้นซ่าๆนะฮะ
เฮ้อผมไม่เห็นคุณใน ผมไม่เห็นคุณใน Happy Land
คุณค้นหาชื่อไม่เจอสิครับ
พัดอ๋อนี่ไงเจอแล้วโอ้โหเวลยี่ห้ามาแล้วฮู
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ดูมันปลูก โอ้ย เอามาจากไหนเนี่ยสัตว์เต็มไปหมดเลย
เต็มคอกเลย
โอ้ต้นแอปเปิลเพียบ
ไม่มีอะไรให้นกยูงกินเลย
ชอบกินลาเวนเดอร์เหรอฮะ
เฮ้ยมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวแป้งเนี่ยโอ้โห
ผมจะช่วย รดน้ำต้นไม้ให้นะ
ทำเพื่ออะไร
โอ้ ผมจะได้ตังค์ไง
อันนี้อันนี้อะไร มะเดื่อ เอาอันที่เหลือหนึ่งเอาไว้ดีกว่า
เย้เสร็จแล้วกลับบ้านบ๊ายบายชเวงกลับบ้านแล้ว คุณมาบ้านผม
เก็บปึ๊บ ไหนฮะเดี๋ยวผมดูก่อน เออ
ชื่อตัวโอนำหน้าเลยอะน่าจะรู้นะ
โอคุ
มันมันมันน่าจะมีนะ
โอคุ ไม่มีฮะ
ไม่มีโอคุ
โอคุตะ
โอ โอตาครับ โอตาครับตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้วฮะ
ฮะ
โอตาครับ
โอตาอะไรฮะ
โอ ที ยู เฉยๆ
โอ ที ยู แค่เนี้ยอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
อุ้ย
โอตูมะโอตูมะ
ผมเปิดของได้ข้อความ ข้อข้อแกะเฮ้ย
โหคุณเทพมันมีลูกไก่สีชมพูอ่ะ
ผมมีสองอันแล้วนะได้มาได้ส่งของได้อีกอันหนึ่ง
โหมีไม่แบ่งเลยคุณ
เก่งยังไง
โหลูกไก่ต้องสีชมพูแน่โหมีไม่แบ่ง มาเดี๋ยวใส่ปุ๋ยให้โอเค ยังใส่ได้อีกเหรอโอเคเอายังใส่อีกเอายังมีอีกเอาได้เสร็จแล้ว
มีไข่เต็มเลย ตังเยอะ
โอ้คุณเก่งอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านก่อนเดี๋ยวกลับบ้านก่อนไปเอาสีชมพูมาบ้าง คุณได้มาจากไหนอะ
ซื้อมาสิถามมาดาม
ซื้อมาจากไหนฮะ
ซื้อมาใน market สิครับ
ไปที่ร้านค้าแล้วก็ไงต่อฮะ สัตว์และเครื่องมือ ไปที่สัตว์
ใช่
อ๋อไก่หลากสีสันใช่
อาร์ ซี ครับ เล้าไก่ก่อนฮะคุณเล้าไก่ก่อน
แล้วไก่ใช้สิบ อาร์ ซี ใช่
อือฮึ
โอ้โหผมมีแค่สี่ อาร์ ซี เอง
เฮ้ยได้ควายพอดีเลย
ผมมีแค่สี่
สาม
อาร์ ซี เลยอะคุณโอนให้ผมได้ไหม
ผมมีก็สี่ อาร์ ซี ฮะ
คุณโอนให้ผมหน่อย
คุณอะไร
ล้อเล่น อาร์ ซี นี่มันจะได้จากไหนผมก็ยังไม่รู้เลย
เชอรี่หมดแล้วอ่ะ
อาร์ซีนี่ไม่แน่ใจว่าได้มาจากไหนนะฮะ
โอนตัง คุณโอนตังให้ผมหน่อย
อืมยังไม่ว่างฮะ แต่อยากได้ไก่สีชมพูมากเลยเนี่ยคุณมีของเทพก็ไม่บอกผมมามั่งสักคำเลย
เมื่อกี้เพิ่งสุ่มของได้มา
เออยังไงเนี่ย คุณไอซ์มีลังไม้ไหม
ลังไม้อะไรฮะ
ที่เป็นสี่เหลี่ยมเป็นไม้อะ มียางล้อรถไหมฮะ
ผมมีแต่กระดูกอะ
อ้าว อี
ผมมีหญ้าไวโกลัสอะ
คุณไอซ์เวลเท่าไหร่อ่ะ เจ็ด
แปะ
ตัวเจ็ด
เออแปะแล้ว
หรอ
ที่อยู่หมี มีหมีแล้วเย่ คุณพาสขอวัสดุหน่อย
วัสดุอะไรจ๊ะ
ขอก่อนละ
เอาอะไรบ้างจ๊ะ
มีกระเบื้อง แล้วก็เห็นขวด
อะไรนะกระเบื้องแล้วอะไรนะ
กินกรวด
หินกรวด เดี๋ยวนะ
นี่ผมเชิญ
มีเก็บ
ส่งละ
ไหนไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย เดี๋ยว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 มันขึ้นตรงข้างบนนี้ป่ะ เดี๋ยวสกายสกายออก
มันต้องมันต้องปิดเกมเปิดใหม่อ่ะ
อ๋อ ขอร้องคุณเมื่อสักครู่โอเคเอาไหม เอ๊ะ ส่ง มีไหม
ส่งแล้วเหรอฮะ
อ่ะ
อ๋อส่งอ้าว จะส่งคำขอร้องมาหาพัดแสงอะไร
<laughs>
โอ้อันนึงก็แพง
โอ้งานใหม่เต็มเลยโอ้โหสิบ อาร์ ซี อันนี้อันนี้ขอบายอันนี้ขอบาย
ไม่ใช่อ่ะ
อะไรอะผลิตขนแองโกล่าสามสิบห้าอันตอนนี้มีสามสิบสี่อันแล้ว เอ้ยแองโกล่า แองโกล่าคือกระต่ายใช่ไหม หรือเปล่า
หมีขาว
อันนี้อะไร
น่ารัก
เก็บเกี่ยวต้นข้าวสี่สิบต้นโอเคไม่มีปัญหาเงินมีเยอะเออ
เหลือเท่าไหร่ฮะ
ผลิตขนแกะสี่สิบอัน เจริญพรเถอะโยม เงินมีเยอะฮะไม่เป็นไร ไม่กลัวฮะ
ต้นแอปเปิลเหรอ
เดี๋ยวผมไอ้นี่ด้วยเก็บเกี่ยวไอ้พวกนี้แล้วใส่ต้นข้าวไปแทนนั่น
ขายแอปเปิลไปซะแล้วอ่ะพวกทำไงดี
ผมว่าไอ้นั่นผมไปปรับอัตโนมัติดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแย่งต้นข้าวไปหมด ไอ้ที่ทำแป้งอะฮะโอ้
เดี๋ยวผมไปหาคุณก่อน เว้งเว้งเว้งควายเต็มเลย
ว่างมาเล่นดราก้อนซิตี้ดีกว่า
แล้วก็ซิตี้คุณเรียกอะไร
ยังไม่เคยเล่นเลยฮะก็อยากจะเล่นมั่ง
เบื่อนะถ้าเล่นเป็นผมอะเวลสามสิบแล้วพอเล่นไปนานๆเบื่อมากเลยไม่อยากเล่น
คนที่ยังเล่นไม่เป็นอาจจะสนุกก็ได้นะ
ก็ใช่ไงอย่างเพื่อนผมนี้เฮ
บ้าเลย
เฮ
บ้าเลยใช่ไหม
เฮ บ้ากันอะ บ้าจน อืม
บ้าจนไม่ยอมไปกินข้าวเลย โหเก็บไปต้องครึ่งส่วนแล้วยากจุงเบย
เยี่ยมซื้อควายหนึ่งตัว
โอ้โหกำมือ
แหมไม่เป็นไรครับมีตังสามพันพอดีตังหมดพอดีเลยครับ
ฮะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ผู้ใหม่พัฒนาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด follow กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย